ตอนนี้ก็ยังอยู่กันที่จังหวัดขอนแก่นเหมือนเดิมนะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยใช้รหัสแบบ 2BR 22008-4 หน้ากว้าง 15 ลึก 11 นะครับ พื้นที่ใช้สอยรวมทั้งหมด 260 ตารางเมตร ราคาเฉพาะตัวบ้านไม่รวม built-in 4 ล้านถ้วนนะครับ ตัวบ้านคืออะไร ตัวบ้านก็คือตัวบ้านเปล่า น้ำไฟได้ครบ สุขภัณฑ์ได้ครบหมดเลย แต่ว่าหลังนี้เขาทำ built-in ไปที่1,100,000 บาทนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูฟังก์ชันการใช้งานภายในตัวของบ้านหลังนี้ก่อนว่าเขาแบ่งฟังก์ชันกันยังไงบ้างไปเลย เข้ามาในบ้านเนี่ยเจอโถงรับแขกก่อนเลยนะครับ ก็พื้นที่ตรงนี้เป็นโถงรับแขกใช้นั่งเล่นได้อะไรได้เล่นฝ้าหลุมซ่อนไฟแบบนี้ด้วย มีโคมระย้าตรงนี้นะครับ ก็เป็นงานเพิ่มนะทุกคนฝ้าหลุมตรงนี้ก็งานเพิ่มเหมือนกันนะ ปกติเราให้เป็นฝ้าเรียบนะงาน built-in ที่บอกไป 1.1 ล้านเนี่ยตรงนี้ครับ อันนี้เป็นจุดแรกนะ ก็คือแผงทีวีตรงนี้เลยมีแบบเล่นสไตล์เป็นความมีความเป็นแบบโมเดิร์นด้วย มีจุดปลั๊กจุดสัญญาณโทรทัศน์ให้เรียบร้อยทีวีขนาดใหญ่มากทุกคน แล้วตรงนี้ ใส่เป็นช่องเก็บของด้านล่างให้ด้วยนี่ อะไรที่ไม่อยากโชว์เก็บลงไปข้างล่างแบบนี้ใช้งานได้สะดวกมากๆ เดี๋ยวทุกคนต่อกันที่หลังโซนฝั่งผนังทีวีตรงนี้เป็นห้องนอนแขกนะครับ นี่ โอ้โห built-in ก็สวยเหมือนกัน เป็นสไตล์โมเดิร์นนะ แผงทีวีฝั่งนี้ ตู้เก็บของฝั่งนู้นนะครับ มีช่องเปิดฝั่งนี้ลมเข้าได้สบาย ตรงนั้นก็เป็นโต๊ะเครื่องแป้งไปนะครับ ห้องนอนแขกเล็กๆ ใช้งานเบาๆ เดี๋ยวให้ดูฟังก์ชันก่อน มีลิ้นชักเก็บของนะเนี่ย3บานนะครับ ใส่ soft close เรียบร้อย ชั้นโชว์ของแบบนี้ด้วย แต่ว่าไม่ได้มีไฟซ่อนเนาะ ตู้ที่เป็นตู้เสื้อผ้าตรงนี้ก็เป็นมือเปิดแบบเซาะร่องอย่างนี้เลยนะครับ ด้านในก็พื้นที่ก็กว้างขวางนะโต๊ะเครื่องแป้งมีชุดเก้าอี้สำหรับนั่งแต่งหน้านั่งทำธุระตรงนี้ด้วย กระจกให้บานใหญ่แบบนี้เลย ในอนาคตอาจจะใส่เป็นแบบเขาเรียกว่าไฟแต่งหน้าเข้ามาช่วยนะตรงนี้ก็อันนี้ก็เสริมได้นะครับเพราะว่ามีปลั๊กมีอะไรให้ใช้ไดร์เป่าผมได้หมดเลยนะครับ เมื่อกี้เราพาทุกคนดูโซนรับแขกแล้วใช่ไหม ผมว่า ยังมีโซนปาร์ตี้อีกรับแขกอีกอยู่ชั้นนี้ครับ นี่ลงมาเลยเจอห้องครัวก่อน ด้วยความเป็นโมเดิร์นอะฟังก์ชันของเขาเนี่ยจะไม่มีมือจับ แต่ว่าเขาจะเซาะร่องไว้ให้เราใช้งานได้เนี่ยเห็นไหม เซาะร่องแบบเนี้ยทุกบานนะนี่ชั้นบนก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ด้วยมันลักษณะเหมือนเป็นแบบบานหลอกใช่ไหมใส่เคสตู้เย็นมาด้วย มีเตาอบฝั่งนู้นนะครับ มีฮูดดูดควันชุด ที่เป็นแบบเตาไฟฟ้าตรงนี้ด้วย แล้วก็โซนล้างจานเคาน์เตอร์บาร์แบบนี้เลยก็อาจจะแบบเพื่อนบ้านมานั่งคุยกัน ทำกับข้าวไปก็คุยกันตรงนี้ได้สบายๆนะครับมีโต๊ะทานอาหารขนาด 6 ที่นั่งตรงนี้ด้วย และอีกโซนหนึ่งโซนปาร์ตี้ใหญ่นะระวางโต๊ะสนุกขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะครับฝั่งนี้ก็เป็นงาน built-in ที่เป็นแบบแผงทีวีเป็นงานแผงทีวีนะครับมีช่องเก็บของฟังก์ชันให้ครบแบบนี้ชั้นโชว์ของก็มีมาให้เหมือนกันตัวลักษณะของแผงทีวีตรงนี้จะใหญ่กว่าโซนหน้าบ้านนะทุกคนคือสามารถติดทีวีได้ขนาดใหญ่นั่งเล่นสนุกตรงนี้ได้แล้วก็ดูทีวีตรงนี้โอ้โหมีความเป็นแบบสายปาร์ตี้จริงๆแล้วส่วนของฝ้าหลุมงานไฟพวกนี้เพิ่มเติมนะครับเป็นงานเพิ่มนะทุกคนปกติให้เป็นฝ้าเรียบแล้วก็โคมระย้าเนาะแต่ว่าตรงนี้มีไฟสำหรับใช้กิจกรรมตรงนี้ด้วยก็เป็นงานเพิ่มเข้าไปสามารถบอกทางสาขาได้นะว่าเราต้องการฟังก์ชันแบบนี้จะใช้งานแบบนี้แจ้งเขาไว้นะครับเดี๋ยวเขาไปหาของมาติดตั้งให้กับเราหรือลูกค้าอยากจะนำจัดหามาเองแล้วให้เราติดตั้งให้ก็ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูห้องน้ำก่อนเพราะว่าเมื่อกี้เดินผ่านมาเป็นห้องน้ำรวมเขาเรียกว่าเป็นห้องน้ำ powder room นะครับเป็นห้องน้ำรวมที่ใช้สำหรับห้องนอนด้วยแล้วก็ใช้สำหรับแขกด้วยอ่ะมีฉากกั้นโซน shower ฝั่งนี้นะครับอ่างล้างมือล้างหน้ามีบานเปิดเก็บของได้ชุดสุขภัณฑ์มีให้ครบราคาพวกนี้เรามีมาให้เป็นก้อนแล้วลูกค้าก็ไปบริหารงบเองนะครับออกแบบได้ที่ Home Pro หรือบุญถาวรก็ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวพาทุกคนไปดูห้องบนชั้น 2 ดีกว่าเพราะว่าเขามีฟังก์ชันต่อ 1 ห้องนอนจบไปแล้วเหลืออีก 2 ห้องนอนนะครับแต่ว่าตัวบันไดเขาเนี่ยวัสดุจะใช้เป็นแบบกระเบื้องนะปกติเราจะเห็นเป็นพวกงาน SPC ถูกไหมไม้เทียมแต่ว่าหลังนี้เขาเลือกเป็นแบบกระเบื้องสามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับราวจับ top ด้วยไม้เป็นเหล็กดำดูมีความแข็งแรงความเป็นโมเดิร์นด้วยใส่ chandelier ตรงกลางมีช่องแสงธรรมชาติในช่วงตอนกลางวันแบบนี้ใช้งานได้สบายน่าใช้งานด้วยเดี๋ยวให้ทุกคนดูห้องนอนเล็กก่อนห้องนี้เนี่ยเป็นห้องนอนสำหรับคุณลูกนะครับมีความเป็นแบบมินิมอลเพิ่มขึ้นมาเลือกโทนสีขาวงาน built-in นะแผงทีวีตรงนี้เลือกเป็นโทนสีขาวทำให้ห้องมันดูสว่างห้องเล็กๆแบบนี้ทำให้ดูสว่างเข้าไว้จะได้ไม่อึดอัดนะครับตัวเครื่องแป้งก็เป็นลายไม้สีไม้แบบนี้เลยนะครับฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะโชว์ของได้ตู้เสื้อผ้าเก็บของได้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นระเบียงหลังบ้านนะครับ ห้องนอนสุดท้าย Master Bedroom ครับห้องนี้งาน built-in ที่เป็นแบบในสไตล์โมเดิร์นที่เพิ่มเรื่องของหินอ่อนเข้ามาในแผงทีวีตรงนี้ด้วยนะครับก็มีความเป็นแบบเขาเรียกว่าเพิ่มความน่าสนใจให้กับตัวห้องนอนด้วยแผงทีวีที่ใช้งานตรงนี้ด้วยมีชั้นโชว์ของมีไฟซ่อนแบบนี้วางอาจจะเป็นถ้วยรางวัลแจกันดอกไม้วางได้โชว์ได้สวยงามด้วยนะครับอ่ะฝั่งนี้ก่อนตรงนี้ก็เป็นตู้โชว์เหมือนกันแต่ว่าสาเหตุที่เขาออกแบบตรงนี้เนี่ยเขาต้องการทำเป็นฉากกั้นสำหรับห้องแต่งตัวกับห้องนอนเพราะว่าเขาต้องการความเป็นส่วนตัวสำหรับโซน walk-in closet นั่นเองนะครับก็ทำเป็นฉากกั้นแบบนี้เลยหรือว่าถ้าใครมีไอเดียในอนาคตอยากจะทำเป็นตู้เสื้อผ้าเก็บของตรงนี้ก็สามารถดีไซน์ได้เหมือนกันนะครับฝั่งโน้นก็ใช้เป็นระเบียงหน้าบ้านส่วนตรงนี้ก็เป็นระเบียงข้างบ้านนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูโซนนี้ก่อนเข้ามาแล้ว เจอโซนของห้องน้ำเรื่องของการดีไซน์เหมือนกับห้องเมื่อกี้เลยใช้โทนสีเดียวกันสุขภัณฑ์สีเหมือนกันโซน shower ลักษณะก็เหมือนกันนะครับออกแบบได้ที่โฮมโปรสาขาใกล้บ้านได้เลยนะทุกคนนี่ขวามือของผม โซน walk in closet นี่เท่ไหม มีความเท่นะ เนี่ย แล้วใส่ไฟซ่อนด้วยโอ้โห สวย โมเดิร์นกับสีดำ แล้วด้านล่างเป็นสีเทาแบบผิวหยาบ นี่ วัสดุทุกอย่างเป็นงานลามิเนตนะครับ ตัวเฉพาะนี่นะตัวตู้นะอันนี้เป็นบานเฟรมอลูมิเนียมที่ติดกับกระจกนะทุกคนมีมือเปิดให้มือจับให้เรียบร้อย ไม่หมดแค่นั้นครับนี่ สีขาวตัดกับสีดำลงตัวมากใส่กับไฟซ่อนแบบนี้ด้วยโอ้โหตรงนี้ก็ใช้เป็นแบบตู้โชว์ได้โชว์ของได้ถัดมาโต๊ะเครื่องแป้งเล็กๆเบาๆแต่งหน้าได้อะไรได้นะครับมีจุดปลั๊กให้เรียบร้อยแต่ว่าตัวกระจกก็มีขนาดที่ใหญ่ส่องได้เต็มตัวนะครับอาจจะไม่ได้เห็นแบบเต็มตัวถึงแบบถึงเท้านะแต่ว่าก็พอดีพอดีต่อการใช้งานที่เวลาเราใช้งานทั่วไป ทั้งหมดนี้ก็เป็นบ้านในราคา4 ล้าน 4 ล้านโทษนะเฉพาะตัวบ้านเนี่ยงาน built-in พวกนี้ไม่รวมในราคาบ้านนะครับ built-in อีก 1.1 ล้านบาท ถ้าสนใจก็สามารถทักไปในเพจของบ้านรักหรือบ้านรักอินทีเรียได้เลยเรารับงานทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับทั้งงาน built-in งานก่อสร้างยกเว้น3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เรายังไม่ได้ลงไปนะทุกคนบ้านรักในตอนต่อไปนะครับจะพาทุกคนไปดูบ้านแบบไหนสไตล์อะไรกดติดตามช่องทางของเราไว้วันนี้ผมกับทีมงานนะครับต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ